สาวไทยของแท้ที่ไปโลดในต่างแดนกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับแฟนวอลเลย์บอลทั่วประเทศ เพราะทุกวันนี้นักตบลูกยางหญิงทีมชาติไทยหลายคนต่างเดินหน้าออกไปพิสูจน์ฝีมือในลีกต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปเอเชียหรือลีกชั้นนำอื่นๆ พวกเธอไม่ได้เป็นเพียงนักกีฬาธรรมดา แต่กลายเป็นตัวแทนของความมุ่งมั่น ความพยายามและศักยภาพของวงการวอลเลย์บอลไทยที่กำลังยกระดับไปอีกขั้น สถานะของพวกเธอในตอนนี้ไม่ใช่แค่ นักกีฬาคนไทยในต่างแดน แต่คือตัวจริงของทีมที่มีบทบาทสำคัญและได้รับการยอมรับในระดับสากล หากมองย้อนกลับไปไม่กี่ปีวอลเลย์บอลหญิงไทยเคยถูกมองว่าเป็นทีมที่มีสไตล์เฉพาะตัว เล่นสนุกมีเทคนิคแพรวๆแต่ยังขาดเรื่องพละกำลังและประสบการณ์ในเกมใหญ่ๆ แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อรุ่นต่อรุ่นของนักตบไทยเริ่มออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในต่างแดน การได้เล่นร่วมกับนักกีฬาระดับโลก การซ้อมกับทีมที่มีมาตรฐานสูงรวมถึงการปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นที่แตกต่าง ล้วนทำให้พวกเธอเติบโตอย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นชัดคือ บีม พิมพิชยา ก๊กรัมย์ ที่ตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นของลีกฝรั่งเศส เธอไม่เพียงแต่เป็นตัวจริงแต่ยังเป็นกำลังหลักที่พาทีมเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ด้วยพลังในการตบที่เฉียบคมและการอ่านเกมที่เฉียบแหลม ทำให้บีมกลายเป็นที่รักของแฟนบอลฝรั่งเศส และสื่อท้องถิ่นหลายแห่งยังพูดถึงเธอว่าเป็น อาวุธลับจากเอเชีย ที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมอย่างแท้จริง ฟอร์มของเธอในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าร้อนแรงทุกนัด ทั้งการทำแต้มหลักสิบในแต่ละเกม การช่วยเกมรับและการเป็นผู้นำในสนามอย่างเต็มภาคภูมิ ไม่ต่างจากเพียว อัจฉราพร คงยศ ที่ตอนนี้สร้างชื่อในลีกญี่ปุ่นกับทีมอังการะ เธอกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีที่สุดอีกครั้งหลังจากผ่านช่วงบาดเจ็บที่ยาวนาน การเล่นในระบบของญี่ปุ่นซึ่งเน้นความเร็วและความแม่นยำ ทำให้เพียวพัฒนาทักษะของตัวเองอย่างมาก โดยเฉพาะการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและการเล่นเกมรับที่มีวินัยสูง ทุกครั้งที่เธอลงสนามเสียงเชียร์ของแฟนๆชาวญี่ปุ่นจะดังกระหึ่มเพราะเพียวได้พิสูจน์แล้วว่านักกีฬาจากไทยสามารถเล่นได้อย่างทัดเทียมและโดดเด่นในหนึ่งในลีกที่เข้มข้นที่สุดของเอเชีย อีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ที่กำลังค้าแข้งในลีกเกาหลีใต้กับทีมโฮดูบัง เธอคือหัวใจของทีมทั้งในเกมรุกและเกมรับ ด้วยความสามารถในการเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง และทักษะที่เหนือชั้นทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจแฟนบอลเกาหลีอย่างรวดเร็ว หลายเกมเธอถูกเลือกให้เป็น MVP ขององค์การแข่งขัน และสื่อเกาหลีก็ยกย่องว่า ชัชชุอรเป็นนักกีฬาที่เล่นด้วยหัวใจและเทคนิคในระดับโลก การปรับตัวของเธอในลีกที่เข้มข้นทั้งสภาพร่างกายและจังหวะการเล่นทำให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ไม่เพียงเท่านี้ แนน ทัดดาว นึกแจ้ง ก็เป็นอีกคนที่ยังรักษามาตรฐานในฐานะตัวหลักของทีมญี่ปุ่นได้อย่างยอดเยี่ยม แม้จะต้องเจอกับเกมหนักและคู่แข่งที่มีรูปร่างสูงใหญ่กว่า แต่แนนยังใช้ประสบการณ์และไหวพริบในการบล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนหลายทีมในลีกต่างต้องวางแท็กติกพิเศษเพื่อลดผลกระทบจากเธอ นี่คือหลักฐานชัดเจนว่าผู้เล่นไทยไม่ได้เป็นเพียงส่วนประกอบ แต่คือหัวใจสำคัญของทีม ภาพรวมของนักตบสาวไทยในลีกต่างประเทศตอนนี้คือการสะท้อนพลังของระบบการพัฒนานักกีฬาไทยที่เริ่มเห็นผลอย่างชัดเจน การที่พวกเธอได้รับโอกาสจากทีมระดับนานาชาติไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความสามารถและผลงานที่พิสูจน์ได้จริงในสนาม ทีมต่างประเทศเริ่มมองเห็นคุณค่าในนักกีฬาจากไทย ทั้งเรื่องความมุ่งมั่นความมีวินัยและสไตล์การเล่นที่ชาญฉลาด ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หายากในวงการลูกยาง สิ่งที่น่าชื่นใจคือทุกคนยังคงมีเป้าหมายเดียวกันคือ พัฒนาตัวเองเพื่อทีมชาติไทย พวกเธอไม่เคยลืมรากเหง้าไม่ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ทุกครั้งที่ถึงเวลารับใช้ทีมชาติ สาวไทยเหล่านี้จะกลับมาพร้อมพลังเต็มร้อย เพื่อช่วยกันยกระดับทีมให้ก้าวขึ้นไปเทียบชั้นกับมหาอำนาจลูกยางอย่างจีน ญี่ปุ่นและเกาหลีความร่วมมือความเข้าใจในสนามและประสบการณ์จากลีกต่างประเทศคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมไทยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นทุกปี ในอีกมุมหนึ่งการที่สาวไทยได้ออกไปเล่นในลีกต่างประเทศยังส่งผลดีต่อเยาวชนรุ่นใหม่ในประเทศอย่างมาก พวกเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆทั่วไทยที่ฝันอยากเป็นนักวอลเลย์บอล การเห็นรุ่นพี่ก้าวไปถึงระดับโลกทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่า ความฝันนั้นจับต้องได้จริง และสามารถเกิดขึ้นได้หากมีความพยายามและไม่ยอมแพ้ วันนี้ชื่อของนักตบสาวไทยไม่ใช่เพียงชื่อที่อยู่บนเสื้อทีมชาติอีกต่อไป แต่คือชื่อที่ถูกพูดถึงในหลายประเทศทั่วโลก พวกเธอกำลังสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับวงการลูกยางไทย และพิสูจน์ว่าความสามารถไม่มีพรมแดน จากสนามเล็กๆในไทยสู่สังเวียนใหญ่ของโลกสาวไทยของแท้เหล่านี้กำลังระเบิดฟอร์มอย่างต่อเนื่อง และประกาศให้โลกรู้ว่าวอลเลย์บอลไทยไม่ได้เป็นเพียงทีมที่น่ารักหรือเล่นสนุกอีกต่อไป แต่คือทีมที่เต็มไปด้วยนักสู้ที่มีคุณภาพในทุกตำแหน่ง และนี่คือยุคทองของวอลเลย์บอลหญิงไทย ที่เต็มไปด้วยนักกีฬาคุณภาพสูง มีทั้งประสบการณ์ความมุ่งมั่น และหัวใจนักสู้พวกเธอกำลังเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการลูกยางไทยในระดับโลก ทุกนัดที่ลงเล่นทุกคะแนนที่ทำได้คือการประกาศให้โลกเห็นถึงพลังของสาวไทยของแท้ ที่ไม่กลัวใครไม่ยอมแพ้และพร้อมระเบิดฟอร์มให้ทุกคนจดจำตลอดไป